สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ นี่ ช้างน้อยนี่ช้างน้อยครับเปิดให้ดูเลยนะครับ ใส่ถ่านมาแล้ว ว้าว ดูสีสิสีสันสดใสน่ารักมากเลย ช้างวิ่งโชว์ตัวหน่อย นี่โอ้โห เอาตัวต่อไป เป็นวัว อ้าว อันนี้เป็นวัวสีชมพู มีไฟที่ตาด้วยนะครับ ตัวต่อไปเป็นม้าสีแดง ครับม้าสีแดงนี่โอ้โห มีไฟน่ารักจับใจเลยนะครับ แต่เฟืองเหมือนจะรูดนะ
ขนาดไซส์ 42 30รอบอก42ความยาว30ใส่ได้ไหม
ควาย buffalo
ต้นนะ
ไดโนเสาร์กินเนื้อ
46ใช่ไหม
โอ้ยมีปลาด้วย
48 48น่าจะต้องเพิ่มราคา 48 33 4 4XL 4XL ได้ มันมีลูกตัว 4XL
โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ